สำหรับคลิปนี้นะฮะ น้องกล้วยจะพามาดู Toyota Hilux Revo นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว 2.4e นะครับ 2.4e Prerunner Double Cab นะฮะ Double Cab ครับ ปีนี้เป็นตัวปี 17 นะ ลากจด 18 นะฮะ ปี 17 ลากจด 18 สภาพสวยมากๆเลย สภาพดูดีมากๆเลยฮะ สภาพดูดีจริงๆ ไมล์แค่แสนกว่าโลฮะ ดูสภาพก่อน เอาใจคนทำงานเอาใจวัยรุ่นน่าดูเลยฮะ คันนี้เปิดตัวแค่ 599,000 นะครับ 599,000 ช้าอดไม่รู้ด้วยนะครับ ดูสภาพครับดู ถูกมากๆเลย ถูกมากๆเลย คันนี้ป้ายแดงน่าจะเป็นล้านนะ ตัว 2.4e นะฮะ ตัว E นะฮะ สวยๆไปเกียร์อัตโนมัติครับผม สวยมากๆเลย สภาพโดยรวมสวยมากๆเลย สวยจริงๆฮะ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ครับสวยมากๆเลยครับ เป็นไงฮะ สวยจริงฮะ เดี๋ยวกล้วยพาเข้าไปดูข้างในฮะ ภายใน ไปพร้อมๆกันฮะ เป็นเบาะหนังนะครับ ดูเบาะหนังไหมฮะ สภาพสวยมากๆเลย เบาะหนังสภาพสวยมากๆเลย เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย สภาพโดยรวมไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีริ้วรอยเลย สภาพสวยมากๆเลย 99.99% เลย สวยจริงๆฮะ ดูเลย สวยมากๆเลยฮะ ครับผม เลขไมล์แค่160,000นะครับ160,000ไม่มีโกหก ไม่มีหมองเม็ด เกียร์ automatic นะครับผม เครื่องยนต์ 2.4 ฮะ ดูสภาพ ดูเบาะเป็นไง สวยมากๆเลย สวยจริงนะฮะ สวยมากๆเลยฮะ อุปกรณ์ option ครบสมบูรณ์แบบเลย เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย ผมว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 590,000เนี่ย สวยจริงฮะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลย สตาร์ทแค่ไม่กี่วินาที แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลย ดูเครื่องยนต์ครับ น็อตไม่มีขยับเลย บอกไว้เลยน็อตไม่มีขยับ ทุกอย่างสภาพเดิมๆนะ สภาพเดิมๆหมดดูเลย เป็นไงฮะ เรามาดูความฟิตของเครื่องกันมาโชว์กัน ไม่แน่จริงไม่กล้าทำนะฮะ นี่ ถ้าเครื่องยนต์หลวมควันจะออกครับน้องกล้วยบอกไว้เลย เบื้องต้นนะฮะ เป็นไง กล้าโชว์ไหม เป็นไงฮะ กับสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้พอได้ไหมเอ่ย คุ้มค่าไหมเอ่ย เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ รถดี มีคุณภาพ สภาพ 99% warranty เครื่องเกียร์ ทุกอย่างต้องอยู่ในความเป็นจริงนะครับ เหมือนพี่ซื้อรถกับผมเนี่ย รถคันนี้ป้ายแดงคันเป็นล้าน ซื้อกับผมแค่ครึ่งล้าน ทุกอย่างต้องอยู่ในความเป็นจริงนะครับ คือเราดูแลแบบทุกอย่างจริงแต่ทุกอย่างต้องอยู่ในความเป็นจริงด้วย ดอกเบี้ยฮะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.59 ครับ ถูกกว่าป้ายแดงอีกนะพอๆกับป้ายแดงเลยนะ ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเราหมดครับเบสคาร์ออโต้ทุกธนาคารเป็นเครือข่ายของเราหมด เรามี 3 สาขา มีรถมากกว่า 300 คันครับ บริษัทเราน่าเชื่อถือครับ มีรถมีทุกอย่างอยากได้รถรุ่นไหนทักเข้ามาครับ เราหาให้ได้เราบริการดูแลครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ ทักเข้ามาคุยกันครับกับกล้วยทางไหนก็ได้ เข้ามาคุย TikTok Line เฟซอะไรก็แล้วแต่มาคุยกันครับกล้วยยินดีให้คำปรึกษาไม่คิดค่าใช้จ่ายครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ